สองคนลาวย่างไปหน้าพี่น้องโอ้สบายดี
สบายดี
ย่างเลาะขายปลาเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นละ
ปิ้งปลายังแม่ค้านี่
ปิ้งปลาสูตรปลากระบก
ปลาสูตรหรือวะขายวะ
ขาย
ขายไม่เท่าใดแม่ค้านี่นะหาบขายย่างหาบขายเลยเนาะ
บ่แล้วไป
โอ
นั่งอยู่ท่าพ้ลัง
อันนี้ไม่เท่าใดแม่ค้าใช่ไหม
อันนี้นะอัน
โดย
สิบพัน
สิบพันกีบวะ
แม่นแหละ
ปลายังมาแซ่บสุดแม่ค้า
นี่ตัวนี้แซ่บสุด
ปลายังอันนี้
ปลาขี้ลาม
ปลาขี้ลามเนาะแซ่บสุด
แม่นแหละ
ไม่ใหญ่เป็นคนบ้านใดครับ
บ้านทอกนี่แหละ
บ้านทอกเนาะมาได้สิบพันกีบเนาะซื้อซอยแม่ค้าไม้หนึ่งเลยแม่ค้าเด้อ
เจ้า
เอาเอาไม้นี่เป็นแต่แซ่บเนาะขายแต่ปลาอย่างเดียวเลยวะ
ถุงที่ แม่มากระบกแน่
โอ้มากระบอกก็มีเนาะผลไม้เทบ้านทอกนายอพี่น้องเมืองท่าแขกไม่ใหญ่เพิ่นย่างเลาะขายปลาตามทางครับเพิ่นจะไปตั้งขายอยู่หน้าท่าฝรั่งเนาะ
แม่นละปลาแห้งก็มี
อันนี้มันยังนะครับ
ไข่มดแดง
โอ้ไข่มดแดงก็มีเนาะ
เจ้า
ก็กินแซ่บๆดิพี่น้องอย่างนี้นี่ถ้าได้หาปลาแดกหาเป็นนัวเพชรมาขายอำเด้อข้าวคั่วอำเด้อซื้อปุ๊บก็กินท่าฝรั่งเลยคือแซ่บนะแม่ค้า
เจ้า เจ้า
บรรยากาศชาวลาวเพิ่นขายปลาอาหารธรรมชาติพี่น้องปิ้งปลาขี้ลามอันนี้ปลามองวะเนาะปลาไซมองน้ำดูดนี่วะ
ปลายอกระดุง
ยกกระดุ้งวะ
เจ้า
บรรยากาศชาวลาวเพิ่นขายอาหารธรรมชาติข้างทางพี่น้องเอาขายประมาณได้ไม่ใหญ่เด้อ
อ้าว เจ้า
แหกมาแล้วเจ้าแรกเลยพี่น้องมื้อนี้ขนาดเลยปิ้งปลาครับ
เออปลาแห้งก็มี
ปลายังปลาแห้งฮะ
ปลาอันนี้แหละ
โอ้โดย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 
ปลาอันเดียวนี่แหละ ก็บอกปิ้งปลาใหญ่นี้ยังแซ่บ
บอกแล้วปลาเนี่ยแซ่บพอแล้ว
ใจเด้อ
ครับนี่คือบรรยากาศวิถีชาวลาวครับพี่น้องเลาะขายปลาครับ
เราขายปลาขายมะกะบกขายปลาแห้งขายสด
ครับ
<laughs> ปิ้งสดๆนะ
บรรยากาศชาวลาวเมื่อกี้เพิ่นย่างเลาะขายปิ้งปลามะกะบกไข่มดแดงครับพี่น้องตามไหลทางนะ